เจาะลึกการโจมตีครั้งใหญ่ของกัมพูชาต่อไทย โลกตกตะลึงกับสนามรบสุดสะพรึง เสียงระเบิดที่ดังสนั่นไปทั่วชายแดนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ทั่วโลกจับตามอง เมื่อกัมพูชาตัดสินใจเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ต่อประเทศไทย สถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอนนี้ไม่เพียงทำให้ภูมิภาคอาเซียนต้องสั่นสะเทือน แต่ยังทำให้ประชาคมโลกตกอยู่ในภาวะช็อก เมื่อสองชาติที่มีพรมแดนติดกันและมีประวัติศาสตร์อันยาวนานต้องกลับมาเผชิญหน้ากันด้วยกำลังทหารอย่างดุเดือดอีกครั้ง เหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างมีแบบแผน กองทัพกัมพูชาได้เตรียมความพร้อมทั้งกำลังพล อาวุธหนักและเทคโนโลยีทางการทหารที่ทันสมัย โดยมีการส่งกองกำลังรบหลายกองพลเข้าสู่แนวรบตลอดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย การเคลื่อนพลครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการซ้อมรบหรือการกดดันทางการทูต แต่คือการปฏิบัติการโจมตีจริงที่ตั้งเป้าเพื่อแสดงศักยภาพทางทหารและท้าทายขีดความสามารถของไทยอย่างเต็มรูปแบบ กัมพูชาใช้กลยุทธ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ด้วยการประสานกำลังระหว่างทหารราบ รถถังปืนใหญ่และที่สำคัญคือการนำโดรนติดอาวุธเข้ามามีบทบาทหลักในสนามรบ จำนวนโดรนที่ถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้ามีมากกว่า ห้าสิบ ลำในเวลาเดียวกัน เป้าหมายคือการโจมตีจุดยุทธศาสตร์และกดดันแนวป้องกันของไทย การเคลื่อนไหวนี้ทำให้ทหารไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามทั้งจากภาคพื้นดินและอากาศในเวลาเดียวกัน ฝั่งไทยเมื่อถูกโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว ก็รีบระดมกำลังป้องกันเต็มที่กองทัพอากาศส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ Gripen เข้าสกัดกั้นขณะที่กองทัพบกเร่งนำกำลังพลและยานเกราะเข้าสู่แนวหน้าเพื่อรับมือการบุกอย่างหนัก ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินรบ เสียงหวีดหวิวของขีปนาวุธและเสียงปืนกลหนักที่ระดมยิงสกัดโดรนและกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ภาพสนามรบที่เกิดขึ้นถูกบันทึกและเผยแพร่ไปทั่วโลก ทำให้สื่อมวลชนและผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารต้องวิเคราะห์อย่างเข้มข้น หลายฝ่ายมองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความขัดแย้งชายแดนธรรมดา แต่คือการแสดงพลังทางทหารของกัมพูชาที่อาจมีการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจบางชาติในเบื้องหลัง การใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเกินกว่าว่าที่คาดการไว้สะท้อนถึงการลงทุนและการพัฒนากองทัพของกัมพูชาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในอีกด้านหนึ่งไทยเองก็ไม่ยอมถอยการตอบโต้ด้วยการใช้เทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้ามามีบทบาทสำคัญ การแทรกสัญญาณและการรบกวนระบบควบคุมโดรนทำให้หลายลำตกลงมาไร้ค่า การโจมตีทางอากาศที่แม่นยำของ เอฟ สิบหก ไทยสามารถทำลายฐานปฏิบัติการชั่วคราวของกัมพูชาได้หอลายจุด ส่งผลให้การบุกไม่สามารถเดินหน้าได้อย่างที่ฝ่ายตรงข้ามวางแผนไว้ แต่ถึงแม้ไทยจะสามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่แนวรบก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้าม บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้ชายแดนได้รับผลกระทบอย่างหนัก หลายครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่ เสียงร่ำไห้ของเด็กและความหวาดกลัวของผู้คนสะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งทางทหารไม่เคยนำมาซึ่งสิ่งดีงามใดๆนอกจากความสูญเสีย ในเชิงการเมืองเหตุการณ์นี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกถกเถียงในเวทีโลก สหประชาชาติออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการปะทะและหันมาเจรจา แต่ท่ามกลางกลิ่นควันดินปืนและความไม่ไว้วางใจ การหยุดยิงจึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก การโจมตีที่รุนแรงและการตอบโต้ที่ดุดันทำให้หลายประเทศต้องจับตา เพราะอาจนำไปสู่ความไม่มั่นคงในภูมิภาคอาเซียนและกระทบต่อเศรษฐกิจโลก ในรายละเอียดขององค์การสู้รบมีรายงานว่ากัมพูชาพยายามใช้ยุทธวิธีการโจมตีแบบ สายฟ้าแลบ ด้วยการส่งกำลังจำนวนมากเข้าประชิดแนวป้องกันของไทยในเวลาอันสั้น แต่กลับถูกต้านทานด้วยการโจมตีทางอากาศและการระดมยิงปืนใหญ่ที่แม่นยำจากฝั่งไทย ทำให้กองทัพกัมพูชาต้องล่าถอยในหลายแนวรบ อย่างไรก็ตามในบางพื้นที่กัมพูชายังสามารถยึดพื้นที่ได้บางส่วนชั่วคราว และใช้เป็นฐานที่มั่นในการโจมตีกลับ เหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่ได้จบลงง่ายๆแต่กลับกลายเป็นการเผชิญหน้าที่อาจยืดเยื้อ และอาจพัฒนาไปสู่สงครามเต็มรูปแบบหากไม่สามารถหาทางออกทางการทูตได้ ความกังวลของประชาคมโลกเพิ่มสูงขึ้น เพราะการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชาไม่เพียงแต่กระทบต่อสองประเทศนี้ แต่ยังอาจดึงดูดให้ชาติมหาอำนาจเข้ามามีบทบาทในสมรภูมิเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำถามที่หลายฝ่ายอยากรู้คือเหตุใดกัมพูชาจึงเลือกโจมตีในเวลานี้ บางนักวิเคราะห์เชื่อว่าเป็นเพราะสถานการณ์ภายในประเทศกัมพูชาที่ต้องการสร้างความชอบธรรมทางการเมือง บางฝ่ายมองว่าเป็นเพราะการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ขณะที่อีกหลายเสียงเชื่อว่าเบื้องหลังมีการสนับสนุนทางทหารจากชาติพันธมิตรที่ต้องการทดสอบขีดความสามารถของกองทัพไทย ในแง่ของไทยเองรัฐบาลต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างมหาศาลจากประชาชนที่เรียกร้องให้ปกป้องอธิปไตยและตอบโต้ให้เด็ดขาด ขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องจากฝ่ายนานาชาติให้หลีกเลี่ยงการใช้กำลังเกินจำเป็น นี่คือสถานการณ์ที่ผู้นำไทยต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ เพราะทุกการเคลื่อนไหวอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความมั่นคงของประเทศในระยะยาว แม้จะมีการโจมตีและการสู้รบอย่างต่อเนื่อง แต่เสียงเรียกร้องสันติภาพก็ยังคงดังอยู่ทั่วโลก หลายองค์กรพยายามส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในพื้นที่ชายแดนเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ ภาพทหารไทยที่อุ้มเด็กผู้ลี้ภัย ภาพแพทย์ที่เร่งรักษาผู้บาดเจ็บท่ามกลางเสียงปืน และภาพประชาชนที่รวมตัวกันภาวนาให้สงครามยุติ ล้วนสะท้อนให้เห็นว่าท่ามกลางความมืดมนยังมีความหวังและความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ เมื่อมองลึกไปกว่านั้นการโจมตีครั้งใหญ่ของกัมพูชาต่อไทยได้เผยให้เห็นแนวโน้มใหม่ของสงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การใช้โดรนและสงครามไซเบอร์เข้ามาผสมผสานกับการรบแบบดั้งเดิมทำให้สนามรบเต็มไปด้วยความซับซ้อนและคาดเดาได้ยาก ประเทศใดที่ไม่ปรับตัวและพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารให้ทันสมัยก็จะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันที โลกกำลังจับตามองว่าความขัดแย้งครั้งนี้จะเดินหน้าไปในทิศทางใด ไทยและกัมพูชาจะสามารถหาทางออกด้วยการเจรจาหรือไม่ หรือสถานการณ์จะลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบที่ไม่มีใครต้องการ คำตอบยังคงไม่แน่นอน แต่สิ่งที่ชัดเจนคือความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้เตือนให้มนุษย์ตระหนักว่าการสงครามไม่เคยนำมาซึ่งสันติภาพที่แท้จริง เรื่องราวทั้งหมดนี้คือบทเรียนสำคัญที่ทั้งไทย กัมพูชาและนานาชาติต้องเรียนรู้ไม่ว่าผลสุดท้ายจะออกมาเช่นไรการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ทางทหารที่โลกจะต้องจดจำไปอีกนาน และเป็นสัญญาณเตือนว่าความสงบสุขนั้นเปราะบางเพียงใด